ที่หนึ่งครับ
โอ้ยยังไม่เริ่มเลย เอาละ
ยังไม่เริ่มครับ
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
หนึ่งพันครับสามพันครับผมห้าพัน
หนึ่งพันบาท สามพันบาทครับ ห้าพันบาทครับ เฮ้ยอะไร
เจ็ดพันโอ้ย
เจ็ดพันบาทใจเจ็ดพันบาทพร้อม
มันเร็วเกินไปแล้ว
พร้อมกับมีเสียงข้างเมื่อกี้ว่าใจเย็นๆเท่าไหร่แปดพันบาทแล้ว
ฮะ แปดพัน
ทีมสามี ข้างหลัง
พี่ปู พี่ปู
เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นบาทครับฝั่งนี้หนึ่งหมื่นบาทออกรถเท่าไหร่นะฮะหนึ่งหมื่นบาทฮะใช่ไหมฮะโอเคหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
หนึ่งหมื่นแล้ว หนึ่งหมื่นบาทครับ
พี่เติ้ลอย่าดูถูก อย่าดูถูกเขา
พี่ปู พี่ปูคืออะไรฮะ
พี่ปูนิ่งเลยอะคุณปูนิ่งแป๊บนึงนะฮะ
ยูโรมาแล้ว
คุณแป๊บนึงนะฮะคุณเติ้ลขอมาแถลงข่าวก่อน ตอนนี้ยอดอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทแล้ว เท่ากับน้องพิงพลอยพี่เติ้ลจะบอกว่า
น้องมิน น้องมินน้องใช่น้องมินใช่ไหม
น้องมิน น้องมิน
น้องมิน มันต้องไปคู่กัน คู่กัน มันต้อง มันต้องคู่กันอย่างนี้ วางคู่กันวางคู่กันอย่างนี้
นะฮะอัปเดตคือน้องมินโอนเงินอยู่นะฮะ ยอดครั้งที่แล้วจ่ายมาก่อน เอาสิ
โอเค
ใส่เลยเออ เอาสิ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น เออ เอาแล้วนะฮะพี่เติ้ลมาใส่ด้วยตัวเองเลยนะฮะนี่ เออ มาเลยนะฮะ นี่แล้วภรรยาเขาใส่ให้ โอเค
แล้วได้ได้กลับไปนี่พร้อมพร้อมหุ่นด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ถอดให้เลย
พร้อมหุ่นด้วย เช่าได้เป็น standee อ่ะ ฝั่งนี้ยอดอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ใครจะสู้สู้มาตอนนี้ได้เลยนะฮะ มาเลยฮะ เท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมฝั่งขวามือจ๋าหนึ่งหมื่นสองบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท หมื่นสอง
สองพันบาท
ครับ คนมีแว่นปังทุกคนเท่าไหร่ฮะ
หมื่น
หนึ่งหมื่นสาม
หมื่นหนึ่งหมื่นสอง
สาม
พันบาทครับ
พันบาทครับ ข้างบนอีก
หนึ่งหมื่นสามพันบาทเท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ เอาแล้ว ข้างหลังสุดเท่าไหร่ฮะ
หมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท โอ้โห อ่ะ ขอโทษนะฮะ ฝั่งนี้ไม่สู้เขาหน่อยฮะ
ฝั่งนี้เงียบมากเลย ฝั่งนี้เริ่มเริ่มเริ่มอย่างเดียวแล้ว
อะไรยังไง นี่ยูโรใส่มีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว คุณเกตสู้ไหมครับคุณเกตทำเองสู้เองเอาไหมฮะ
หนึ่ง
แบรนด์อย่างดี Balenciaga ไม่ใช่อ่านงานข้ามไปนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว ใครจะสู้ไหมฮะ ใครจะสู้ไหมฮะ พี่ปู ตัวเองสู้ไหมยังไงมินมิน
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่
ครั้งที่ หนึ่งเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับโอ้
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ ขอ เท่าไหร่พี่หวานหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ด สาธุ สาธุเลยนะครับ
พี่หวานเขาเป็นแฟนคลับเธอเอามานี่สิมานี่สิหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว เออนี่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วนะครับ
มาฮะ พร้อมกับเต้นท่าแจ็คสันหวังตอนเปิดโชว์ ตึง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 เออ แทนเขาร้องเพลงโกโกวาเขาเต้นด้วยชุดเธอ โอเคหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ มีใครสู้ไหมฮะ พี่หวานมาแล้วนะฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันอ่าผมเดินหาครับอย่าให้นอนนะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะฮะ เอออยู่ข้างหน้าเลยนะฮะแจ็คสันหวังคนเดียวไม่พอไป พิงพลอยหวังลูกไปเต้นไปเต้นคู่กัน
จะมาแล้ว มาอีกแล้ว
หนึ่งอะไรอะไรพี่ตั้งอะไร
ขอพูดนะ คุณหมูไม่ต้องลุกไปเยี่ยวแล้วนะคราวนี้ไม่ต้องแล้วนะ ยกมือเยี่ยวไม่ต้องแล้วนะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทพร้อมโชว์เบาๆจากยูโรและพิงพลอยห้าสี่สามสองคู่กัน
อะไรอ่ะ
เอาก็เต้นคู่กันไงเอาตึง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 มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ
ครั้งที่หนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ครั้งที่สองคุณพี่ยกมือหรือเปล่า
หนึ่ง ถ่ายรูปหรือเปล่า
เอาคุณพี่ถ่ายรูปโอเคหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ครั้งที่สามพี่หวาน
ครับผม
พี่หวานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ เอาแล้วหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่หวานใครสู้พี่หวานบ้าง พี่หวานนะนั่งมุมเงียบๆโทษนะฮะ แล้วเขาหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้ว ฝั่งนู้นไม่สู้ เงียบเลย เออ พี่บอมยังไงดีพี่บอมหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะ
สงสัยว่าผมต้องไปเชียร์ฝั่งนู้นให้สู้บ้างแล้ว
เออเออไหนเราไปปลุกกำลังใจฝั่งนี้หน่อยได้ไหมเธอรวมพลังกันหน่อยเร็วๆหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่หนึ่งสู้ไหมเงียบเลยเงียบเลยคนนี้หนึ่งเอาเท่าไหร่เท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นบาทแล้วดีใจหน่อยดีใจอะไรนะหนึ่งล้านเลยไหมอ่ะโทษนะฮะลุงหม่อนถามว่าหนึ่งหนึ่งล้านเลยได้ไหม
หน้าเลยค่ะ
ต้องให้คุณพ่อหนูประมูลนะลูก
บอล
ไปขอเงินพ่อ
สองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
ลองแกล้งไปกระซิบคุณพ่อว่า 25,000 บาทดูสิ
สามเธอเธอ ช่วยกันนับหน่อยได้ไหม
หรือเอาไม้จ่อ
สองหมื่นอ้าวอะไร เท่าไหร่นะจ๊ะสองหมื่นสองพันบาท
สองสอง
เออ
งานนี้
ให้นั่งคู่กันเลยเหรอ
ผมว่าจับเขาคนนั้นลงมานั่งตรงนี้ด้วยกันดีกว่าไหม
เออ เออ เอาไหมไม่ไม่ไม่ฉันอยากให้ยูโรเดิน ฉันชอบ
ครับได้ได้ผมได้ออกกำลังกายไปด้วย
สองหมื่นสองพันบาทครั้งที่หนึ่งสองหมื่นสองพันบาทครั้งที่สองสองหมื่นสองพันบาทครั้งที่สามสองอ้าวพี่หวาน
คุณหวาน ขอโทษคุณเกสกับคุณเนมนะครับ ผมขออนุญาตไปตรงนู้นก่อนนะครับ
มา เฮ้ยพี่ต้นเอาไปนะมาอีกแล้วมาอีกแล้วพูดกับคุณมาอีกแล้ว ต่อไปนี้จะนับแค่สามแล้วนะ ไม่นับถึงห้าแล้วนะ
บอกพี่หวานว่าทีหลังตอนที่เขาจะเรียกพี่ก็ยกเลยจะได้ไม่ต้องเดินไกล
จริงๆ
อย่าให้ออกกำลังกาย
พี่หวานเขาจะพอถึงสามเขาจะยกมืองั้นพี่ลองงี้ดูพี่ลองสองหมื่นต่อไปแล้วครั้งที่สามเลยแล้วพี่หวานจะยกมือเร็วๆ
อ๋อเดี๋ยวนับสามเลยเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่นะจ๊ะ
สองหมื่นสามพันบาทใช่ไหมครับ
สองหมื่นสามพันบาท และจะนับแค่สามเท่านั้นตอนนี้ไม่นับห้าแล้วนะ นับสามนะ
ครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วครับ
สองเฮ้ยอย่าเพิ่งนะครูของคนจะตีกันแล้วประสานอยู่ เอาไง เอาไง เอาไง
คุณเกรซกับคุณเนมข้างบนนะฮะ ผมไม่ถามชื่อมาแล้ว
คุณเกรซนะฮะอ๋อ
ครับ กับคุณเนม
คุณเนม
เนมแปลว่าชื่อ ใช่ไหมฮะ
อ๋อ โอเค
ยกแล้วสองหมื่นห้าพันบาท
เท่าไหร่นะสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห
ยูโรวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง
ยูโร
เร็วกว่านี้
เออยูโร ทีมสามี
ผม ผมเกรงใจมากเลยอ่ะ
หรอ
ใช่
ไม่ต้องเกรงใจเพราะ
มีใครให้มากกว่าสามหมื่นไหมครับ
เอาพี่เกรงใจเหรอ
หยอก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 
พิมพ์พลอยเธอมาต้านเขาสิเร็วๆ
ราคาขนาดนี้ก็คงไม่ได้แค่ถ่ายรูปอะไรยูโรเอ้ย
เออ
พี่ว่าต้องมีสวมกอดสักหนึ่งทีแหละ
อืม เอาไปเลยห้าที
ครับผม อะไรครับ
เดี๋ยวเราเอาเสื้อของพิงพลอยคืนมานะครับ เพราะยอดดีมาก เดี๋ยวจะมาปั่นใหม่ เชิญแอดมินโอนเงินคืนให้คุณเนมด้วยเอาไม่ใช่
พี่หวานเสร็จยังครับเรียบร้อยยังครับ ทางทางนั้นว่าไงครับ
โอเค อ่ะพี่หวานเสร็จแล้ว
ปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว
หวานเสร็จแล้วนะฮะ
โอเค ขอเชิญ
คุณเอมเสร็จแล้ว
ขอเชิญคุณเลยนะครับงั้นขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีเลยฮะ
โอเค เชิญคุณหวานกับ
เชิญคุณหวานครับ เดี๋ยวให้ยูโรไปรับไหมฮะ ตอบเลยครับ
คุณยูโร
พร้อมกระดาษ
อ่ะพี่เติ้ลพี่เติ้ลมาอีกแล้ว
เสื้อหน่อย
สารจากคุณผู้ผู้กำกับครับ
โอเค
เออพอดีเมื่อกี้คุณบีครับ คุณบีเอา
ตามสบายปรบมือพันร้องต่อไม่เป็นแล้ว
แค่นี้แหละเพราะว่าคุณหวานนะครับ
เอาแค่นี้พอ
ให้ยอดเงินสู้ทั้งหมด 38,000 บาทครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้น
ไม่สู้แล้ว
ฝั่งฝั่งนั้นทำไมใส่หัว เพราะว่าคุณเนมคุณเกณฑ์นะครับ ประมูลประมูลในราคา 36,000 บาท เสื้อยืดตัวนี้นะครับ เป็นของคุณหวานครับผม
โอ้
ยินดีด้วยนะครับ
ดี
ยินดีกับ
โอเค
นะครับ
คุณหวานด้วยครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปคู่ยูโรก่อนเลยหนึ่งรูปนะครับ เชิญครับ โอเค
นิวนิวนิว
จ๋าจ๋า
แล้วสำหรับใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้นะครับ ข้างนอกมีขายตัวละ399บาท
แรงมาก แรงมากแรงมาก
เก็บไปแขวนเรียบร้อยแล้ว
โอเค และตอนนี้ฉันชอบตรงที่พี่ตั้นมีไมค์ของตัวเองแล้วด้วยนะฮะ พร้อมจะฟาดทุกคนในงานนี้ โอเคนะครับ และข่าวดีนะครับแป๊บนึงตอนนี้มีหลายข่าวดีมากในมือนี้.